เรื่องนี้ก็พาเอาคนอื่นว้าวุ่นเหมือนกันนะคะ พาไปดูเรื่องแรกวันนี้ พอรู้ว่าเพราะอะไรชายคนนี้ถึงอยู่ๆดีๆเนี่ยมาหมดสติข้างๆบ่อน้ำแบบนี้เนี่ยหลายคนเห็นแล้วแบบอาจจะต้องอุทานมาด้วยเสียงแบบโอ๊ยอย่างนี้เลยนะ
<chuckles> อย่างงี้เลยนะเออ
ใช่อย่างนี้เลยโอ๊ย
อืมๆ ๆ
นึกว่าป่วยนึกว่าหมดสติเป็นอะไรนึกว่าแบบจะมีชีวิตรอดไหมคนไปช่วย
อืม
พอได้กลิ่นเหล้าแล้วแบบโอ๊ย
อืม
คนเมาอ่ะดูกันค่ะ
ญาติยืนยันครับผมว่าจะเอาไปไหมครับ
แกแกเริ่มหายแล้ว
จะเริ่มหายจะเอาไปเอาจะเอาไปรักษาไหมล่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าหรอกเนาะ พูดง่ายๆก็คือว่าต่างคนนี่ไม่มีสักบาทเป็นที่เราประจำ
อ่าตังค์ไม่ตังค์ไม่มีปัญหาแล้วครับ ถ้าจะเอาไปรักษาผมผมจะเอาไปให้เพราะว่ามันไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเนาะ
ก็คือตอนแรกที่เจอเนี่ยไม่ได้อยู่ในสภาพนั่งแบบนี้ไง ตอนแรกที่เขาไปเจอเนี่ยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งไปเจอสภาพนอนคว่ำหน้า ใครก็คิดว่าตายแล้วเป็นอะไรหรือเปล่าป่วยหรือเป็นลมหมดสติอะไรยังไงไปไหมหมดสติแน่นิ่งอยู่แบบบริเวณนาข้าวนะคะคุณผู้ชมอีกนิดเดียวหน้าคงจะถ้าหน้าทิ่มน้ำลงไปนี่มันก็น่าห่วงเหมือนกันนะคะชายคนนี้อายุประมาณสี่สิบปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่สิบเอ็ดบ้านโพตำบลสำโรงอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาชาวบ้านเขาคิดว่าตายแล้วทีนี้กู้ภัยไปตรวจสอบอ้าวยังมีลมหายใจอยู่แต่ทีเนี้ยกลิ่นเหล้ามันคละคลุ้งออกมาเลยก็เลยช่วยกันปลุกก็มีญาติเข้ามายืนยันว่าชายคนนี้เมาเหล้าแบบนี้เป็นประจำเลยแล้วพอเริ่มส่างเมาแล้วก็บอกว่า ไม่ประสงค์ที่จะไปโรงพยาบาลเพราะว่าติดปัญหาเรื่องการเงินแล้วก็ไม่มีใครสะดวกไปเฝ้าที่โรงพยาบาลด้วยจริงๆกู้ภัยเขาก็คะยั้นคะยอนะไปไหมเล่าโรงพยาบาลนะ ถ้าไปก็จะไปส่งนะคะสรุปแล้วก็บอกว่าไม่ไปซึ่งกู้ภัยเขาก็ตรวจสอบอาการเบื้องต้นเห็นว่าไม่ได้บาดเจ็บอะไรก็เลยพาชายคนนี้พร้อมญาติไปส่งที่บ้านเพื่อความปลอดภัยและชาวบ้านบอกว่าชายคนนี้ ชอบดื่มเหล้าเป็นประจำและเดินกลับบ้านสภาพเมาหนักเป็นประจำนะคะเดินตุปัตตุเป๋คนเขาเห็นจนชินละนี่เคราะห์ดีครั้งนี้แค่หมดสติข้างบ่อน้ำถ้าพลัดตกลงไปเนี่ยไม่อยากจะคิดว่าจะเป็นยังไงจะรอดหรือไม่มันก็ไม่รู้เหมือนกันก็อยากจะฝากญาตินะคะช่วยดูอย่างใกล้ชิดค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ